ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหากินคือนก สู่กันไปพี่น้องลุงป้าสู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศตลาดนัดบ้านห้วยฝายครับ เช้าๆครับเช้าๆมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คล้ายๆกับฝนจะตกครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องย่างชมภาพบรรยากาศในตลาดของเพิ่นครับ กับบรรยากาศเก่าๆเดิมๆครับว่าจะมีหยัง เพิ่มเติมขึ้นมาแน่ครับพี่น้องนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศในตลาดครับ นี่ครับเพิ่นก็ มีพวกถั่วพวกพริกพวกสมผัก พวกผักย่างอ่างหญ้าเม็ดแนวนี้แหละครับมาขาย นี่ครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งยางชม ภาพบรรยากาศ ในตลาดภาพบรรยากาศเก่าๆเดิมๆ เป็นป่า เป็นกระปูเป็นหน่อไม้เป็นต้มผักขี้เหล็กคือเก่าคือเดิม คือเก่าคือเดิมเป็นพวกนก เป็นนกเป็นกระปู นกแล้วก็หามาได้กระปูแล้วก็หามาได้
อยู่นี่มีแต่ของหาเบิด
มีแต่ของขาวบนของสื่อ
ซื้อตั้งแต่อันนี้
แต่อันนั้นเรา <laughs> สื่อที่ถุง
เสื้อซื้อแต่เสื้อ
สื่อที่ถุงพลาสติกซุ่มหมู่นี้แล้วก็หามาแม่นปลาแม่น้ำหยังนอนแนวนี้เนาะ
น้ำโขง
แม่น้ำโขง
ปลาเขื่อน
ปลาเขื่อนปลาเขื่อน
ไปเนาะมาสวยๆนี่เนาะ
ปลาเขื่อนแปรน้ำปลาแม่น้ำมูลแม่น้ำโขง ไข่มดแดง ไข่มดแดงตรงๆคือเก่าครับ นี่ครับ ไข่เป็ด กระปู มะเขือ ผักด่างขมก็ยังมีด้วยครับผักด่างขม สินค้ายอดนิยม สินค้ายอดนิยมของผู้เฒ่า <laughs> ของมักผู้เฒ่า นี่ครับ ไปตลาดได้ก็ ขายดี หมากผู้เป็นหมากเป็นผู้เป็นเจงคูน เป็นปูน นี่ครับ เพิ่น มาขายแต่เช้าก็เด็ก ก็มีคนซื้อแต่เช้ามาขายสวยก็มีคนซื้อสวยครับ นี่ครับพวก สำหรับผู้ได้มักหย่ำมักหย่ำมักอม ของจากป่าจากดอน จากดงจากภูจากผา นี่ครับผู้ได้มัก ของหวานครับของหวานจากธรรมชาติ ของหวานจากธรรมชาติ
ตอนนี้70ตอนนี้100จ้ะ
70 บาท
นี่ตอนนี้เดี๋ยวหัว นี่มันถึงมีหัวถูกค่ะ
70 บาท100นิ่มเขาเอิ้นมิม บ่แม่นเพิงมิม แต่ว่าก็หวานคือกัน
หวานคือกัน
หวานเจี๊ยบคือกันแหละ ของจากธรรมชาติ ของป่าของดอน ของภูของผา
นี่ในหัวหนามมัน
คันมามาเนี่ย
มันหลุดออก เปลี่ยนถุงเหรอ นี่ครับ แม่ค้าห้องกะมาก็มี นี่ครับ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนปกติก็สวยเติบแล้วล่ะครับ แต่ว่าแม่ค้าเพิ่นเพิ่งจะมา เพิ่งจะมาฮอดมาถึง นี่ครับบ่คือช่วงหน้าหนาวครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อน เริ่มจะมีฟ้ามีฝน แมงจีนูน โอ้โหดหลายเนาะ
ของป่าล้วน
ของป่าล้วนๆหลาย หลายแห้ง
ๆน้ำของป่า
แมงจีนูนเขาเอิ้นแมงจีนูนแดงน้อยเนาะนี่เนาะแม่นบ่ แมงจีนูนแดงน้อย
ตัวนี้แซ่บแซ่บกูกินนู่นในกินนู่นใหญ่เปล่า ไข่กำลังเต็มท้อง
โอ้เริ่มมีไข่มีหยังแล้วตอนนี้เนาะ
เริ่มมีไข่
เริ่มมีไข่มีหยังแล้วล่ะวะ ถุงละเท่าใด
ถุงละ50ครับ
ถุงละ50 บาท โอ้ยขนาดผู้มักก็พอซื้อกินอยู่
ถุงเดียวอิ่ม
แม่นแม่น โอ้ยกินบ่เบิดหนาผู้เดียวต้องกินสองคนสามคนพุ่นแม่น สามคนนี่จังสิกินเบิดเดี๋ยวอิ่มอยู่ดอก50 บาท <laughs> 50 บาท
ขัวหอมใส่
แม่น
ผักใส่มันก็
เออ จำก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆท่านนี่ เอ้ย คักคักคัก
แม่น
นะครับเป็นไอ้เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างก็มี หัวหอย ปลาแห้ง ไข่มดแดงตรงๆ
50
ตรงอีหลีอีหลอครับ
เพิงปิ้ง
นี่ครับตรงเป็นตรงบ่เป็นตรงจำได้ซ้ำหนึ่ง คุณครับ
ทางนี้ปิ้งให้เรียบร้อย
แล้วปิ้งให้เรียบร้อยแล้วขนาดผู้ใดบ่มักยาก
40 บาทจ้ะ
<laughs>
อันนี้น้องไม่จูด ทำทานหน้าเห็นของ
นะครับไข่มดแดง ไข่มดแดงแบบตรงอย่างนี้ได้
50 บาทจ้าเผิงปิ้งพร้อมกินจ้า
ตรงๆ
อันนี้มีเท่านี้50 อันไหนค่ะ
ครับ ลูก
หลายอยู่ค่ะ
ลูกเพิง ผู้ใดมักกินครับ บ่ต้องไปปิ้งให้มันยาก
มันบ่มีจานใส่เลย
ปลาทู คือเก่าคือเดิมครับเจ้าของสโลแกนเรา เบื่อปลาหน้าปลาซากับมาหาปลาทู มีแต่ตัวใหญ่ๆมือนี่
กินปลาทูแข็งแรงแห้งบ่ถอย
เออ <laughs> กินปลา
หอยขั้นค่าย
<laughs> นี่ครับ อู้ใหญ่ดีเลยครับคุณ เขียดครับ อากาศเริ่มร้อนอบอ้าว เริ่มร้อนอบอ้าวเริ่มมีแล้วครับเขียดเขียดแล้วลวกมาพร้อม นี่ครับ เขียดน้อยผู้ได้หมักหมกครับไข่มดแดงกับแบบงาม งามอีหลีครับงามจนว่ามีหมองเว้าคนละ งามตรงๆครับแม่ยังใจดึบดับดึบดับอยู่ครับ ผมครับ ทางนั้นพากันส้มสากใหญ่
เอาแล้วตัวนั้น
พากันส้มสากใหญ่สากจนได้จองไว้เนาะ อุ้ยหุ่นเราเอาหอยไปจองไว้ สนุกตำที่ล่ะ
กินนะลูกโอ้ยสนุกตำตำข้าวคั่วตำหยัง
แม่นจังบ่ได้ออกแห้งหลายว่างจุจะจุจะลงโหลด
เพลงอันละ50 บาท
อันละ50 บาท ก็จำพ่อเขาหยาดกันเอาดอก <laughs> แม่นโอ้ยเขาขายเป็นร้อยพุ่นแล้ว
บ้านเฮาเนาะ เออเราเฮ็ดหัวเฮ็ดเอง
เอ้ยเราเฮ็ดงามซ้ำได้หั่นนี่เฮ็ดงามซ้ำเนาะ เอาของใส่ประจำครัวเรือน ของใส่ประจำครัวเรือนต้องมีทุกครัวเรือนแหล้วครับเบิดแล้วว่าท่านเสานาเสานา โอ้ยขายดีหลาย เออ เขากล้องแน่เขากล้องแน่เออ <laughs> มาแต่เช้าตัวสิไปทางใหม่อยู่โค้งเกียมคือเก่า
บอกไปเฮ็ดหยังเขาเกียม
ไปถ่ายคลิปคือเก่านี่นะ
ไปถ่ายคลิป
เออ
เออได้เท่าไดล่ะได้จักวิวล่ะ
โอ้ยมันได้หลายวิวอยู่แต่เงินมันบ่ได้เงินได้น้อย
โอ้
<laughs> ซ้ำจะได้เงินบาทเขา พูดครับฟังนั่น อยู่ข้างๆกันนี่ครับก็เป็นตลาดนัดโคกระบือเพิ่นครับก็ เพิ่นมาขายควายขายงัวครับก็เต็มที่คือกันนะครับแบบหลายแต่ว่าผมบอกเขาไปไทยเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แบบเยอะครับผู้ใดอยากได้ควายอยากได้งัวไปเลี้ยงมาหาซื้อเอาครับ เป็นหมักโม่ เป็นข้าวหลาม เป็นผักย่างอ่างหญ้า หลาย มีทุกสิ่งทุกอย่าง หาเลือกเบิง หาเลือกเบิงเลือกส้มเอา บักทั่วหน่อใหม่บักฮุงบักแตงบักเขือเทศ บักอื้อหน่วยใหญ่ๆมีเบิดเอาโหลด มีทุกสิ่งทุกอย่างมีหดข้าวโพดข้าวโพดครับ ข้าวโพดต้ม ถั่วบ่ทันได้มัดอยู่เฮาก็มาฮอด แม่ค้าพ่อค้าเฮาก็มาฮอด มาสวยเนาะบ่คือยามหนาวยามหนาวแล้วพากันเต็มแล้ว <laughs> นอนบ่เมื่อแล้ววะ นอนบ่เมื่อแล้ว เอ้ยคน
ไปหัวยาก
เออ ห้วยย่างตลาดบ่
ตลาดหัวยาก
ห้วยย่างมันอยู่ไสห้วยย่างเนี่ยห้วยย่างไสเด่นนี่
หัวยากไม่หัว
ห้วยย่างนาบัว เอามันมีวันนี้ยัง วันพุธห้วยหมาก โอ้
มัน ฮักโดนครับ เขาก็ได้อยู่จัง
นี่ครับเป็นบักทั่ว บักทั่วบักฮุงบักพริกแห้ง ข้าวคั่ว พริกป่นบักหอยก็คือเก่าหั่นละ นี่คือเก่าคือเดิมแล้ววะ นี่ครับไข่มดดอกมดแดงก็มี นี่ครับเป็นผักย่างผักหญ้ามีหดยอด มีหดยอดบวบครับเป็นยอดบวบยอดผักไส้ อูปลา นะครับอูปลาแล้วก็อูมาใส่ถุงมาเรียบร้อยครับ อูปลาซิว อูปลาจากธรรมชาติครับ ก็เป็นบักฮุ่ง เป็นผู้ เป็นกล้วย เป็นอาหารสำเร็จครับเป็นพวกอาหารสำเร็จ มีหอดแก้วด้วยครับมีหอดแก้ว
จ้าข้าวจี้ก็5 บาท5 บาท
เขาข้าวจี
ข้าวจี้5 บาท5 บาทค่ะ
ข้าวจี5 บาทแล้ววะ
จ้าเด้อใส่บักข้าวค่ะ
ข้าวจี5 บาท5 บาทผู้ได้มักข้าวจีครับ
แจวค่ะ10 บาท
นี่ครับทางนี้โอ้เป็นพวกปลาครับ ปลาดุกปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่ๆปลาดุกปลาเข็งปลาคอปลาคอใหญ่หน่อใหม่ เขียด เป็นเขียด เขียดโม่ เขียดจ้าผักหนาม ผักหนามงามๆงามอีดีอีล้อผักหนาม นี่ครับทางนี้เป็นถั่ว เป็นถั่วเป็นข้าวโพด ถั่วงามๆข้าวโพดงามๆ ถั่วงามๆมัดใหญ่ๆ10 บาทมักแตง มะเขือเทศมะนาว มีหอดผักแว่น
ที่รับมีดนะคุณพี่
ผักแว่นมีหอดผักแว่น ผักอีหยังเกาะ ผักพาย ผักพาย ผักบุ้ง โอ้นั่นเราถั่วบ่คันต้มบ่ ต้มแล้วก็มี ถั่วต้มต้มแล้วก็มีแล้วว่า20 บาท ต้มแล้วก็มีบ่ต้มก็มีเป็นหนังครับ